ช่วง Smart Food สนับสนุนโดย Smart Tech Film ติดซี่ ดีทั้งรถและบ้าน
ค่ะคุณผู้ชมคะก็หลังจากที่เรานะคะไปล่องเรือชมธรรมชาติกันมาแล้วตอนนี้ก็ได้เวลามารับประทานอาหารเย็นแล้วค่ะ
อืมใช่แล้วครับวันนี้เรามีนัดดินเนอร์นะครับคุณแหลมเนี่ยนัดเราไว้ชิว
อืมพี่โป้งคะแล้วเราจะไปร้านอาหารไหนคะ
ๆเป็นร้านอาหารที่ยื่นออกไปกลางทะเลเลยครับ
โอ้ยจริงเหรอคะ
ใช่แล้วครับ
อืมค่ะคุณผู้ชมคะชิวๆว่าเราไปรับประทานอาหารดินเนอร์กันดีกว่าค่ะ
มาเลยครับ
I hope this old train breaks down. Then I could take a walk around and see what there is to see. Time is just a melody with all the people in the street walking fast as the feet can take 'em. I just roll through town. And though my window's got a view, well, the frame I look through.
เป็นไงบ้างครับ ไปเที่ยวตามอ่าวของเกาะพะยาม
ค่ะก็สวยมากๆเลยนะคะก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าทุกอ่าวเนี่ยยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มากอืม
ครับ
ก็จะเห็นจากต้นไม้นะชิวๆแล้วก็มีนกเงือกแล้วก็มีนกอินทรีด้วย
ค่ะ ใช่
อ่า
ค่ะ
อยู่รอบอ่าวเลย
อืมค่ะแล้วเมื่อกี้ที่เดินเข้ามานะคะก็ เจอร้านอาหารที่เรียกได้ว่าเป็นแนวแบบว่า
มัลดีฟมัลดีฟโปร่งๆนะ
มัลดีฟนะก็เ
อ่า
ครับ
ห็นจากหลังคานะคะที่จะเหมือนตัวห้องพักเลยอืม
อ่า ใช่ใช่คอนเซปต์ก็จะประมาณให้เป็นเหมือนกันหมดเลย ทั้งวิลล่า ทั้งห้องอาหารจะเป็นมันดีหมด
อืม อา
ครับ
แล้วที่ร้านอาหารนี้จะมีโซนไหนบ้างคะ
อ่าในส่วนของร้านอาหารจะมี indoor กับ outdoor นะฮะ ให้ให้ได้ดูกัน แต่บรรยากาศโดยรวมแล้วสามารถดูได้รอบทิศทาง หนึ่ง
อา
ร้อยแปดสิบ องศาเลยวิวทะเล
อืม
ครับแล้วพูดถึงสไตล์อาหารที่นี่ครับสไตล์อาหารที่นี่มีอาหารสไตล์ไหนบ้างครับ
อืมเรามีทั้งไทยแล้วก็ยุโรปให้ได้ลองชิมกัน
ค่ะก็ตอนนี้แล้วก็ท้องเริ่มร้องแล้วนะคะงั้นให้พี่แหลมพาไปที่โต๊ะเลย
<laughs> ครับ เชิญครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มานั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วนะคะซึ่งนั่งจากมุมนี้นะคะก็จะเห็นนี่เลยทะเลนะคะ
ทะเล
อื้อฮือครับวิวตรงนี้สวยมากๆเลยครับข้าง
อืม
อ่า
บนนะครับเห็นเป็นเหยี่ยวบินมาด้วยครับ
อืม
อาใช่นู่น
เหมือนบินมาต้อนรับเราเลยนะครับ
ต้อนรับเรา
ๆอา
ครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราให้คุณแหลมนะครับแนะนำอาหารก่อนเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับผม เริ่มจากตรงหน้าผมเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้
อืมนี่ครับ
อื ม
BlueSky Salad อ่
อืม
อ๋อ
า เราเสิร์ฟมากับตัวนี้ ค็อกเทลซอส
อืมอ๋อ
อืมครับ
อืม
ค็อกเทลซอสแสดงว่า
อ่า
ก็จะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อยู่ข้างในหรือเปล่า
มีนิดหน่อยมีไวน์เราใส่ไวน์เข้าไปตีพร้อมกับ
อืม
อ๋อ ครับ
ไวน์แล้วก็มีไข่แดง
อืม ค่ะ
ตามด้วยซอสมะเขือเทศ
ค่ะ
ครับ
อ่า
แล้วในจานนี้มีอะไรบ้าง
ในจานมีเนื้อเนื้อวัวเลยนะครับแล้วก็เนื้อไก่แฮมชีสแต่ก็ส่วนผสมของผักหลายๆชนิดรวมกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม ครับ ก็เป็นชื่อเดียวกับตัว resort เลย
ตัวรีสอร์ทสีสันน่าทานอันดับต่อไปอยู่ในแก้วค็อกเทลนะครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าเป็นกุ้งตัวนี้เรียกว่ากุ้งค็อกเทล
กุ้งค็อกเทลครับ
อืม
อ่ากุ้งค็อกเทล
ส่วนผสมของกุ้งค็อกเทลมีอะไรบ้างครับ
ก็มีน้ำสลัดค็อกเทลเหมือนเดิมแล้วก็มีผักอยู่ข้างในกุ้งก็สดๆเอามาต้ม
อืม ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ก็เป็นไอเดียเก๋ๆเนาะที่
ครับ
นำกุ้งมาวางไว้บนแก้วค็อกเทล
ใช่แล้วเป็นอย่างต่อไปเลยครับ
ใช่ ต่อไปครับเป็นอันนี้
โอ
ซี้ฟู้ดตะกร้าอ่
ซีฟู้ดตะ
อืม ซีฟูด
า
กร้า
ตะกร้า
อันนี้ก็เหมือนทั่วๆไปซีฟู้ดตะกร้าเอาไปทอดแล้วก็เสิร์ฟมากับเฟรนช์ฟรายแต่ของเราพิเศษโดยนี่ตะกร้าเราเป็นเผือก
ครับ กล้า อ๋อ
ทานได้เลย
อ๋อ ทานตะกร้าได้เลยค่ะคุณผู้ชม <chuckles>
ได้เลย
ครับ อย่างต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
<laughs> อันนี้เลย
ชื่อว่า
อ่าปลากระพงทอดซอสมะขาม
อืม
อืม ครับ
อันนี้ดูน่าทานมากเลยนะ
สีสัน
<chuckles> ใช่
สวย
อืม ครับซอสมะขาม
ก็ ตีซอสมะขามเนี่ยฮะแล้วก็เอามาราด
อืม
แต่ก่อนก่อนหน้านั้นเอาปลากระพงไปทอดก่อน
ค่ะ
ทอดแล้วให้กรอบ
อืม
กรอบนอกแต่นุ่มใน
ครับ
อืมดูการจัดเรียงจานนี่ดูมีการแกะสลักด้วยอา
อ่า
ไม่ธรรมดาจริงๆ
ใช่
และนี่เลยจานสุดท้าย
สุดท้ายครับของโชว์ของผม
<chuckles>
ซีฟู้ดย่าง
ค่ะ
ครับ ก็มาทะเลทั้งที
มีกุ้งย่างใช่มีกุ้งย่างมีหมึกย่างอ่า
ขาดไม่ได้ แล้วก็ปู
แล้วก็ปู
อืม
ครับ เรียกได้ว่าเป็นอาหารซีฟูดแทบจะเกือบทั้งหมดเลย
อ่า
ใช่ก็ไม่เสียใจเลยนะเพราะว่าสดจริง
สดจริงๆนี่อยู่ด้านหลังของเราถูกใจเลือกได้เลยจะเอาอะไรไป
แน่นอน
ค่ะ
ย่าง
อา
อ่า
อืม ครับ
งั้นชิวๆก็อยากจะทานแล้วค่ะพี่โป้งอืม
งั้นเดี๋ยวเราทานอาหารตรงนี้ก่อนเนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปปิ้งซีฟูดกินกัน
ค่ะ โอเค
ได้เลยเชิญเลยครับ
เริ่มจากอะไรดีครับ
นี่ดีกว่าอันนี้น่ากินมาก
โอเค พี่ตักให้ นี่นะครับเป็น
อุ๊ยฟังเสียงก็รู้แล้วว่ากรอบมาก
โอ้โฮ แน่นอน ปลากระพงราดซอสมะขามนั่นเอง
ว้าว
Écoute moi mon chéri, je voulais que tu sois mon ami. Parce que tu m'es trop
คือปลาเนี่ยกรอบนอกนุ่มในจริงๆค่ะแล้วก็บวกกับซอสมะขามที่มีความเปรี้ยวๆแต่ไม่เปรี้ยวมากนะคะเปรี้ยวๆหวานๆลงตัวมากเลย
อืม ต้องลอง ต้องลอง อื้อฮือ ก็
ใช่ไหม
ถูกต้องแล้ว ก็คือทานเข้าไปเนี่ยจะสัมผัสถึงรสชาติของซอสมะขามเนาะ
ค่ะ
อย่างที่ชิวๆบอกว่าเปรี้ยวๆ
อืม
หวานๆผสมกัน
ใช่ แล้วก็ตัดด้วยพริกด้วยก็ได้เนาะ
อ่า
อืม มาที่จานต่อไปกันเลยดีกว่าครับ นี่เลยเป็นซีฟู้ดตะกร้า
ซีฟู้ดตะกร้า
ครับ
Tu mati si tu nam ka mua utu na mempa tam ka mua utu
ข้างในเนี่ยจะนุ่มนะชิวๆแล้ว
นุ่ม
ใช่
ก็เคลือบด้วยเกล็ดขนมปัง
ใช่
รสชาติดีมากๆเลยครับคุณผู้ชม
คือซอสเขามีเอกลักษณ์นะ คือจิ้มยังไงก็อร่อยอะคุณผู้ชม อย่างต่อไปเลยดีกว่าค่ะพี่โป้ง
นี่เลย
อ่ะ อันนี้
กุ้งค็อกเทล
โอเค
เราต้องทานยังไงครับ
อ่า
อย่างนี้หรือเปล่าครับ
หยิบเป็นตัวครับเป็นตัวขึ้นมา
<chuckles>
อืม
เลย แล้วก็จุ่มซอส
Tutasan.
ค่ะ
ฉ่ำมาก
อ่า
อืม
ครับ แล้วก็ทานเข้าไปเนี่ยผสมกับตัวเนื้อซอสเนี่ยรสชาติแบบละมุนมากเลยครับ
<chuckles> อันนี้อย่างต่อไปเลย
ใช่
BlueSky สลัด
อื ม
Blue Sky Salad
อ่า
I know she said it's alright, but you can make it up next time. I know she knows it's not right. There ain't no
คืออยากจะบอกว่าแฮมเนี่ยอาจจะหาทานได้ทุกที่นะคะ แต่ว่าจุดไคลแม็กซ์ของจานเนี้ยอยู่ที่ซอส น้ำซอสที่ราดลงไปค่ะ
ครับ
ใช่แล้ว คือแฮมเนี่ยจะมีรสชาติแบบออกเค็มๆนิดหนึ่ง แล้วชีสเนี่ยจะเป็นกลิ่นแบบ
ค่ะ มันมัน
ละมุนๆมันๆ แล้วผสมด้วยซอสที่มีรสชาติแบบออกเปรี้ยวๆนิดหน่อยเนี่ยโอ้โฮใช่แล้ว
ค่ะ มีเอกลักษณ์มาก ค่ะ
พอสามอย่างนี้มาลงตัวกันเนี่ยสุดยอดมากเลย นี่เลย อย่างสุดท้าย ซีฟูดครับ
อืม
ซีฟูดต้อง
ซีฟู้ดย่าง
ถ้าจะให้เด็ดจริงต้องพิสูจน์ที่น้ำจิ้ม
ใช่ เราจะมาดูกัน
ว่าน้ำจิ้มจะเป็นยังไง
อืม
And oftentimes we're lazy. It seems
รสชาติปลาหมึกครับ ไม่ใช่แค่ อ่า นำปลาหมึกไปย่างอย่างเดียว
อืม
คือทานเข้าไปเนี่ยเหมือนเอาไปหมักก่อนใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วเราจะบอกว่าเราใส่ใจในในคุณภาพของเรื่องอาหาร
อืม
เป็นพิเศษ
ครับ
ในทุกๆอย่างที่เราโชว์เนี่ย
ครับ
หรือแม้แต่คุณลูกค้าเดินเข้ามาเราเอาใจเข้าไปทำ
อืม
ถึงได้มีรสชาติออกมาตามที่ทุกคนต้องการ
ครับ
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากๆ
ซึ่งชิ ชิลเชื่อว่านะคะ ลูกค้าก็สัมผัสได้ถึงตรงนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละจานของเขาเนี่ยสุดยอดมาก มีกลิ่นหอม มีความอร่อย มีเอกลักษณ์จริงๆ
อ่า
แล้วสมมุติว่านักท่องเที่ยวนะครับที่มาเกาะพะยามเนี่ยสามารถเข้ามาทานที่ร้านนี้ได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ ได้ทุกท่านเรายินดีต้อนรับ
งั้นอยากให้คุณแหลมครับบอกเส้นทางการมาที่ร้านนี้หน่อยครับว่ามาได้อย่างไรครับถ้ามาจากท่าเรือเกาะพะยาม
อ่าจากท่าเรือเกาะพะยามประมาณสองร้อยเมตร นะฮะให้มองทางซ้ายมือ แล้วก็มาตามเส้นทางได้เลยข้ามสะพานถ้าเห็นสะพานแล้วข้ามสะพานมาเลยถึงแน่นอน
ครับ ก็ร้านนี้ก็อยู่ใน The BlueSky Resort เกาะพะยามนั่นเอง
ค่ะก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ต้องการมา พักผ่อนทานอาหารอร่อยๆริมทะเลนะคะก็มากันได้ค่ะที่ The BlueSky Resort ยังไงวันนี้นะคะชิวๆก็ต้องขอขอบคุณคุณแหลมมากนะคะแล้วก็เกาะพะยามแล้วก็ทาง
ครับยินดีครับ
The BlueSky Resort ที่เปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับเรานะคะ
อืมใช่แล้วครับ
ยินดี
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราสองคนขอทานอาหารก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไป อืมปิ้งซีฟู้ดทานกันโอเคครับ
ปิ้งย่าง
It seems to me that maybe it pretty much always means no. So don't.
พี่ปองคะชิวๆว่าเดี๋ยวเรามาย่างอะอาหารซีฟู้ดกันเลยดีกว่า
ได้เลยเดี๋ยวพี่อาสาเป็นคนทำให้ทานเลยวันนี้
อืม ค่ะ ก็ในระหว่างที่พี่โป้งย่างนะคะคุณผู้ชมไปพบกับช่วงนี้ก่อนเลยค่ะ Smart Guide